ล่าสุดอะน้ำท่วมอะคอนโดขายคอนโดน้ำท่วมอะไรยังไงอะ
เราลืมปิดน้ำมันก็ค่อย
ลืมปิดน้ำตรงไหนขออภัย
ในอ่างอาบอะในอ่างมันก็ขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะ
คือเปิดแบบ
ฟู่เลยปะ
คือพยายามปิดคือปิดเหมือนปิดแต่มันปิดไม่สนิทถูกปะ
ปิดแต่ปิดไม่สนิท
ไม่หรอกไม่ใช่ไม่ต้องแก้ตัวคือเลย
ใครๆก็อยากจะรู้ ใครๆก็อยากจะเห็น ถามว่า เรื่องลับๆเราก็จะถาม เรื่องสงสัยเราก็จะตาม ถามว่า ใครๆก็อยากจะรู้ ถามว่า
วันนี้ถามว่าของเราเราจะได้พูดคุยกับนักแสดงรุ่นใหญ่แต่เป็นยูทูบเบอร์รุ่นใหม่อยู่ในวงการมานานแล้วแต่ว่ายังสดใสอยู่ทุกวันนี้ซับโอ้โหสีนี่ก็คือว่าสีเสื้อที่ใส่มาวันนี้คือแบบไม่อยากมองอะ
อ่ะฮะ ซาบซ่า
พาสเทล
ปวด ไม่เทลไม่พาร์ท ไม่อ่อน
นมนม
ไม่ พี่ผัดไทยสวัสดีครับ
ดีค่ะ ดีค่ะ
ไม่ปกติเรียกแม่ผัดเจอ
แม่ผัด
เธอไปเจอพี่ผัดที่ไหน
รายการ โอ้เจอเราทำรายการที่ส่นุกสนุกต่างๆเนี่ย
ตางๆ
ยังไม่เคยเล่นละครด้วยกันเหรอ
ละครไม่เคย
ไม่เคย
อุ้ยพลาดแล้ว
ใช่ ทำไมอ่ะ
ยุคนี้เขายุคตีลังกาทุกกองรู้จักเปล่า
แข็งแรงปีจนถึงเนี่ยตอนปีนี้58นะดูนะ
อ๋อนี่ผลจากการตีลังกา นี่เปิดตัวว่าล่าสุดเป็นยูทูบเบอร์
ยังไงเล่าสิ
ยูทูบเบอร์
เป็นทำไมอยู่ดีๆถึงเป็นไรเป็นไรเนี้ยอันนี้เป็นไรอ่ะเป็นยูทูบเบอร์ต้อง
ไม่ใช่
จม
ไม่เพราะว่ายูทูบเบอร์ต้องมีอะไรแบบอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่เลย
ไม่ใช่
เราตั้งเป็นช่องชื่อว่าเอาเลยเหอะทำไมถึง
ต้องเอาเลยสิถ้าช้ากว่านี้ไม่ทันแล้วล่ะ
ใช่
ช้ากว่านี้คงไม่ได้แล้ว
อันนี้ถูกต้องนะเพราะว่าคิดกับธงว่าชื่ออะไรดีเขาบอกว่าเราอายุมากแล้วอย่ารีรอจะทำอะไรก็ทำเลยเถอะ
ถูกไหม อุ้ยนี่มุกเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยจริงเหรอเนี่ย
เอาเรื่องจริงเรื่องจริง
จริง
แล้วก็เลยบอกงั้นแบบชวนกินชวนเที่ยวจะอะไรก็แล้วแต่เอาเลยเถอะก็ไปเล่าให้พี่ก้องฟังหวังว่าพี่ก้องจะหาสปอนเซอร์ให้พี่ก้องอะไรนะช่องมึงชื่ออะไรนะชื่อเอาเลยเหอะพี่อุ้ยกูว่าชื่อตายเลยเหอะเธอเพราะว่าไว้ใกล้ฝั่งกันหมดแล้วว่าอย่างนี้
เหรอ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
ไม่
คอนเทนต์
พากินพาเที่ยวแล้วเลี้ยวหาสาระกันนิดหนึ่ง
ทางโลกแล้วเห็นไหมคะว่าทางธรรมก็มีเช่นกันค่ะ เป็นพระนอนพระนั่งและพระยืนนะคะน่าสนใจจริงๆเลยค่ะ ทางโลกแล้วทางธรรมแล้วก็ต้องต่อด้วยทางทำมาหากินนะคะมาดูความรักที่เจ้านายมีต่อลูกน้องอย่างน่าประทับใจค่ะ
แต่ที่สำคัญคืออะไร
ยังไง
ตัดต่อเองนะ
แต่เราเอง
ทำไมไม่จ้างอ่ะ
ถ่ายเองด้วยไหมถ่ายเองด้วยไหม
ถ่ายเองตัดต่อเองแต่ว่าคลิปล่าสุดเนี่ยมีสปอนมาหน่อยหนึ่งมีตังได้ตังก็เลยแบบเอ๊ะทำยังไงให้สปอนเขาเชื่อถือเราเอาว่าต้องจ้างตากล้องแล้วล่ะ
เฮ้ย
แต่ก็ยังตัดเอง
ตัดเองเขาตัดมาให้แล้วอารมณ์เวลาเราไปเรารู้ไงอะไรก่อนอะไรหลังก็เอามาแล้วก็เอามาตัดใหม่หมายถึงว่าเอามาเรียบเรียงใหม่ให้เป็น story
ใช่ คือเขาตัดมาแล้วจุดหนึ่งแล้วอัน
ส่วนหนึ่ง
อ๋อ
นี้คือมา final
เอามาเรียบใหม่
ล่าสุดมีสปอนเข้าแล้วไปหลอกเขามายังไงสปอนเซอร์ เล่าให้ฟังซิอยากรู้
เขาอยากรู้ว่าสปอนเซอร์คืออะไร
สปอนเซอร์คือไพบูลย์ไก่ย่างร้านขายไก่ย่าง
ไม่แต่อะไรนะ
แล้วเขาให้ไปทำอะไรให้ไปกินเหรอ
รายการ
ไอ้ไปกินไก่ย่าง
ให้ไป
อ๋อ
อีนี่เขาให้ตั้ง100,000นะมึง
เฮ้ย พี่ไพบูลย์จ้างนุ้ยบ้างดิ อีตั้มก็มีช่องปากแซบอ่ะ
ผมก็ทำรายการกินนะรายการกินนะไก่ย่างไก่ย่างก็ไม่บูนะไหนอ่ะ
เฮ้ย
เห็นไหม
พี่ไพบูลย์
อย่าไปดูถูกว่าไก่ย่างนะเขาให้ตั้ง100,000นะ
โอ้ย ล่าสุดอะน้ำท่วมอะคอนโดขายคอนโดน้ำท่วมอะไรยังไงอะ
อ๋อคอนโดที่อยู่
ไม่ทำไมอยู่คอนโดแล้วน้ำท่วมอ่ะ
คือคอนโดที่อยู่ปัจจุบันเนี้ย มัน194ตารางเมตรใช่ป่ะ
เราอยู่ชั้นหนึ่งหรือเปล่าอยู่ชั้นหนึ่งหรือเปล่า
เมตรตารางเมตร
อยู่ชั้น8
ว้ายอยู่คอนโดที่ไหนเนี่ยคอนโดอยู่ในหุบในเหวหรือเปล่า
ก็แกคิดดู กลับมาจากญี่ปุ่นน่ะ
อยู่ชั้นแปดมาน้ำท่วมอ่ะ
กลับมาจากญี่ปุ่นน่ะเราอยู่ชั้น8นะขึ้นไปออกจากหน้าลิฟต์ปุ๊บ
เออ
อุ้ยน้ำอะไรนองเต็มไปหมดหน้าลิฟต์วะคุยกับไอ้ลูกน้องไอ้ยุ่นบ้านไหนวะไม่มีความรับผิดชอบเลยปล่อยน้ำออกมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวลงไปในลิฟต์ลิฟต์เขาช็อตทำยังไงเดินไปเรื่อยห้องกู ห้องแม่เองน้ำกำลังไหลออกมาจากประตู
ทำไมอ่ะ
ไม่แล้วนิติไม่โทรบอกแม่เหรอ
มันคงเพิ่งเกิดวันนั้นฉันว่ามันรั่ว
อ๋อ ขอโทษนะมันเกิดอะไรขึ้นน้ำรั่วหรือเราลืมปิดน้ำ
มันรั่วมัน คือเราไปญี่ปุ่นแล้วเราลืมปิดน้ำมันก็
ลืมปิดน้ำตรงไหนขออภัย
ในอ่างอาบอ่ะในอ่างมันก็ขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะแล้ว
ไม่แต่ว่าเราอาบน้ำอ่ะก่อนที่จะไปขึ้นเครื่องอ่ะเราก็ต้องปิดน้ำป่ะ
ไปญี่ปุ่นกี่วัน
ไปกี่วัน4เนาะ5 วัน
ห้า
ญี่ปุ่น5วัน
5 วัน
อ่ะ
นุ้ยว่ามันไม่ใช่วันนั้นที่นองวันแรกเชื่อนุ้ย
ระดับน้ำไม่แม่ไม่แน่
มันต้องนิติมันต้องขึ้นมาสิถ้าอย่างนั้นน่ะ
เพราะว่าความหยุดเบาหยุดคือเขาเปิดฟู่หรือเปล่า
ไม่ คือพี่ผัดคือเปิดแบบ
ฟู่เลยปะ
คือพยายามปิดคือปิดเหมือนปิดแต่มันปิดไม่สนิทถูกป่ะ
ปิดแต่ปิดไม่สนิท
ไม่หรอกไม่ใช่ไม่ต้องแก้ตัวกูลืม
ฟู่เลยเหรอ
คือมันเป็นอ่างไงอ่างเวลาเราอาบน้ำเราอะไรเราก็ตีน้ำเปิดไปเนี่ยแล้วก็แต่งตัวเดี๋ยวคำว่าเดี๋ยวอ่ะมันลืมกลับไป
เดี๋ยวหันไปปิด
แล้วลูกบ้านคนอื่นอ่ะที่อยู่คือทั้งชั้น8เนี่ยเราอยู่ห้องเดียวเลยเหรอ
ไม่
ไม่ดิ
มันกำลังออกจากประตูมาคือเธอเข้าใจไหมมันไม่ได้ตูมเป็นแบบว่าพายุมันค่อยๆล้นออกมา
ไม่เธอ มันต้องขังในห้องน้ำก่อนมันต้องในห้องน้ำก่อน
เออในห้องน้ำ
ใช่แล้วห้องน้ำอาจจะผ่าน
มันก็ห้องรับแขก
ไม่ห้องน้ำแล้วมันจะเป็นห้องน้ำแล้วมันก็จะเป็นครัวก่อน
อือฮะ ครัว
เป็นแบบยึกยักอะนะแล้วแมวอะถูกขังไว้ในครัวเข้าใจไหมให้มันอยู่ในครัวฉันก็
โหแมวประสบภัย
แล้วพอกลับมายุ่นเปิดประตูน่ะน้ำเอาแล้วก็รีบไปที่ครัวไปดูแมว
เออ
น้ำมันท่วมใช่ไหมแล้วไฟดูดแล้วแมวมันจะต้องเอาตัวรอดแมวมันไม่ยอมตายถ้าแมวก็คือจะประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็แบบกูยืนบนอะไรกันแล้วจาก ขี้แตกเต็มไปหมดเลยอ่ะ มันคือมันเอาปลายเท้ามันยืนที่จะไอ้กูต้องรอดกูต้องไม่โดนน้ำ
มันอยู่ท่านั้นมากี่วัน
ไม่รู้
ติดกล้องไว้ห้องเราติดกล้องเราติดอะไรไหม
เชื่อฉันไหมอยู่ตั้งแต่วันแรก
ไม่หรอกถ้าวันแรกมันต้องนองกว่านี้ฉันว่ามันค่อยๆออกค่อยๆ
มันจะค่อยๆออกได้ไงนึกว่าพี่ผัดไม่ได้ปิดเลยอะเข้าใจป่ะการเปิดน้ำอาบ้า
อยากรู้จังหวะที่เปิดประตูห้องอะน้ำมันทะลักเลยไหม
ไม่ทะลักมันไหลมันไม่
มันแค่แรงขึ้น
มันแค่ลินออกมาแต่มันก็คือเหมือนทานน้ำน้อยๆไหลออกมาบอกยุ่นไปเอาผ้าปูที่นอนไปเอาผ้าคลุมที่โซฟาอะไรผ้าใหญ่ๆด้วยมาอัดไว้ก่อนอัดอีกอัดเอาไว้อย่างเงี้ย
ทำไฟชะลอน้ำ
ไฟชะลอน้ำ
แล้วแมวรอดไหม
รอดแต่แมวประสาทไปเลย แล้วก็ไม่มีใครกล้าจับตัวแมวเพราะไฟมันรั่วอยู่ มันมีปลั๊กไฟแล้วไฟมันรั่วไอ้ยุ่นก็เอาไม้อะงัดเขี่ยไหมมันมาสิวะให้มันมาทั้งมันก็จาก
ฟังนะก่อนจะงัดแมวอะไปสับคัทเอาท์สวิตช์ไฟก่อน
สับแล้ว แต่ตอนที่เข้าไปไม่ได้สับกูยังรู้สึกเลยอะไรมันตืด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  กูไม่ตาย
นี่ว่าสงสารแมวแล้วยัง
แมวเขาบอกมี9ชีวิตใช่ป่ะ
นี่หนึ่งแล้ว
ไปไม่กูว่าใช้ล่วงหน้ามา3
ยังมีอีก
แมวฉันก่อนตายอ่ะใช้ไป7ชีวิตแล้วแมวฉันตาย
แสดงว่ามีเรื่องเกี่ยวกับแมวอีก
เดี๋ยวนะตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอ
ไอ้นี่ตัวเมียอีกตัวหนึ่งไอ้ขวานไอ้ตัวดำนั่นกูก็แบบ เลี้ยงแมวในคอนโดเหมือนทำบาปเนาะไม่ให้เขาเห็นเดือนเห็นตะวันเลย <laughs> เปิดระเบียงจ้าเอาลูกออกไปดูออกไปดูเนี่ยอากาศมันเป็นอะไรยังไงอีแมวเหี้ยเห็นนกตะโกน อีสัตว์ตกลงไปฉันกระดูกหักหมดเลยกระดูกหักหลังแล้วหาไม่เจอเพราะว่าคอนโดมันเป็น2วิงใช่ไหม ฉันน่ะอยู่ฝั่งนี้นึกออกไหม ฝั่งนี้เป็นสระว่ายน้ำห้องฉันน่ะห้องฉันมันคาด2วิงฉันหาตรงสระว่ายน้ำหมดไม่เจอร้องไห้อีดอกไปตกอยู่ฝั่งนี้
แล้วน้องเป็นไง
น้องก็หลังหักน้องก็นอนจำศีล
แล้วก็รักษาแล้วหายใช่ไหม
รักษา3 เดือนหมดไปตั้งเยอะหมอบอกว่าต้องมัดตัวไว้แล้วทำอะไรไม่ได้รอกระดูก
ให้กระดูกมันเชื่อม
กันเองฉันก็ไปหาทุกวัน
แมวข้าวชีวิตนะ
แมวบอกว่า
เชื่อเปลืองมาก
คืออยู่ในห้องก็ดีอยู่แล้วไม่ได้อยากรู้จักหรอกโลกใบนี้
แล้วมันไม่ได้อยากออกกูดันด้วยกูบอกออกไปสิออกไปสิออกไปสิไม่ต้องกลัวเป็นลูกแม่ไม่ต้องกลัว แล้วก็จับไอ้ขวัญไอ้เรื่องว่าอ๊บวางไอ้ขวัญวิ่งเข้ามาอีกแบบออกไปลูกเป็นลูกแม่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวทีนี้มันไม่เห็นนกไอ้ทีแรกพอมันเห็นมันลืมตัวแล้วไง
แล้วมันโดนนกมันทันนกไหม
ไม่ทัน
ไม่ทันมันแมวที่ไหนมันทันนก ยังไม่หมด ลืมปิดแอร์
อ่ะลืมปิดแอร์นั่นอีกไฟหนึ่งแมวหนาวอีก
ไปไหนรอบนี้ไปไหนยังไง
ไป
ไป
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว วันหลังนะถ้ามีไฟบินญี่ปุ่นอะเช็คให้ดีเลยนะในห้องอะ
ไม่แต่หลังจากนั้น
ไม่จะบอกต้องบอกผู้ช่วยป่ะ
อ่ะก็รีบกันไงเนี่ยเพราะมันไงมันเป็นคนที่ทำอะไรไม่ตรงเวลา
ไม่เพราะเราค่ะห้องเราค่ะ
เปิดทั้งบ้าน
ยังไง
ฮะ
เปิดทั้งบ้านทำไมวันนั้นอะไรนะมีคนมาดูบ้านปะขายบ้านแล้วมีคนมาดูบ้านปกติ
เล่าให้ฟัง
จะขายบ้านมีคนมาดูบ้านในวันที่เราจะบินไปญี่ปุ่น
เปิด แล้วก็เปิดให้ดูให้แอร์ฉ่ำๆเขาจะได้ดูชื่นอกชื่นใจพอเขาไปเสร็จก็ไปเร็วเดี๋ยวขึ้นเครื่องไม่ได้ก็พากันไปกลับมาแมว
อืม
แมวหนาว
ขอโทษนะแมวตัวไหนตัวที่โดนไฟดูด
ตัวที่โดนไฟดูด แล้วแมวเหี้ยให้กินน้ำดีๆไม่กินมุ่งหน้าแต่จะไปกินในส้วมกินแต่ในชักโครกอ่ะพอเปิดเผลอไม่ได้อุ้ยชักโครก แล้วก็ติดเชื้อ
อ๋อ
เนี่ยรอบแรกรักษาผ่านไปรอบที่สองทีนี้บอกไม่ให้กินทำโทษไม่ให้กินน้ำแล้วต่อไปนี้แล้วลืมให้น้ำ <laughs> ไตวาย แมวนอนไตวาย ดีสะสมไหมล่ะเด้อดีนะ ให้ยุ่นไปหาหมอหมอบอกให้น้ำจะค่ะไตวายแล้วค่ะ ก็ไม่รู้ว่าอดมากี่วันเนาะ
โอ
อยากแจ้งมูลนิธิเดอะวอยซ์ให้เข้าไปดูแล
้ โห
แล้วตอนตายนะให้ข้าวให้น้ำไปเสร็จมันคงมองนะ กูไม่แดกไม่แดกมึง ทำยังไงก็ได้กูจะออกไปจากบ้านหลังนี้ให้ได้
หรือว่าแมตช์นั้นน่ะที่ขวานมันโดดอ่ะมันต้องการจะหนีออกจากบ้าน
ตอนนั้นอันนั้นแหละมันยังละอ่อนมันคงยังคิดไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อแล้วขวานนะแล้วขวานไปเลยอีกป่ะ
โอ้
ขวัญก็ตายไปเลยไง
ออกเป็นไตแมตช์นั้นไตวาย
แบบนั้นไตวายเลยตาย
ตอนนี้มีแมวไหม
ตอนนี้มีอีก2ตัว
มีสองเหรอ
ตอนนี้
พี่เก๋ เอาคนเข้าไปช่วยเร็ว
ที่เดี๋ยวเธอ
มี2แล้วก็ขนฟูมากแล้วก็ขนฟุ้งไปทั้งบ้านเราก็กลัวว่าลูกสาวจะเอาหลานมาเที่ยวบ้านบ่นกับยุ่นยุ่นขนมันเยอะมึงต้องเอาไปอาบน้ำตัดขนนะกลับมาอีกทีนี่โกนเป็นในร้อยเลย
อย่าบอกนะ
ตัดเป็นในร้อยแล้วแมวไปแอบอยู่หลังโซฟานั่งเงี้ยอายอายอายโอ้ทำไมตัดอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะคือมันคือความงามของมัน่ไอ้ยุ่นบอกก็ไม่รู้ผมนึกว่าแม่ให้ตัดแล้วโกนเป็นในร้อยเลยนะเฮี้ยนเลยอะ
ใช คือเกรียนอะ
เกรียนอะ
แมวมันขนเกรียนไม่ได้มัน
ไม่ได้เนาะ
มัน
เลย
ไอ้ที่มันมีขนมันจะไม่ได้เนาะ
อาย
ใช่แล้วมันจะแบบ
ใช่ไหม
มันอาย
ใช่
แต่ว่ายังไม่เคยเกิด น้ำท่วมไฟดูดไม่มี
สองตัวนี้เหรอสองตัวนี้ยังเนาะยัง
เอออย่าให้มันเกิดเลยพอแล้ว
ยังอยู่ดี
พอแล้ว
พอแล้วแต่เรื่องลืมนี่ก็เป็นโรคประจำของเราอยู่แล้วถูกปะ
จริงเหรอพี่ผัดขี้ลืมเหรอ
กุญแจห้องนี้ประจำถูกปะ
ลืม กุญแจห้องคือลืมจนต้องแบบว่าออกจากห้องล็อกแล้วต้องถ่ายคลิปทุกวันวันนี้วันที่8วันที่8มกราเวลาเพราะอะไรรู้ป่ะถ้าไม่ทำแบบนี้ไปถึงที่รถเปิดคลิปล็อกห้องแล้วนะเมื่อไหร่อ่ะ ไม่เชื่อคลิปก็ต้องเสียเวลาเดินไปชั้น8ไปล็อกห้องใหม่ไปแล้ว
แต่จะบอกว่านี่แค่เรื่องปัญหาของลืมเรื่องลืมนะ
ขี้ลืม
เรื่องทักคน
เราก็เป็นหนึ่งในตองอูถ้าคนผิด
เคยทักคนที่สนามบินนึกว่าพี่นั่นน่ะที่อยู่ GTH อ่ะพี่อะไรนะตัวสูงๆอ่ะโปรดิว
พี่เก้ง
พี่เก้งเหมือนพี่เก้งแล้วก็เห็นเขาเดินมาเราก็แบบว่าเนาะเผื่อจะได้เล่น GTH สักเรื่องนึง
เราอัธยาศัยดีอยู่แล้วเราเป็นคนแบบวงการนะ
<laughs> พี่เก้งสวัสดีค่ะ
แล้วเราทักดังด้วย
พี่เก้งไปไหนทักอย่างเงี้ยพี่เก้งไปไหนอะคะนี่ไงนี่ไงครับครับครับพี่ไม่ใช่พี่เก้ง กูเฉลยเองกูเฉลยเองด้วย
อ๋อบอกเลย
คุยเสร็จแล้วก็ชี้หน้าคะพี่ไม่ใช่พี่เก้งขอโทษค่ะแล้วก็ไป
อ๋อพอใกล้ๆเข้าแล้วอ่ะ
เขาก็คุยไปเรื่อยๆพี่เก้งเขาจะไม่ลักษณะนี้
ไม่ลักษณะนี้เขาจะคุย
อ๋ออันไหนลองไหนเดี๋ยวเล่นเป็นพี่เก้งให้
เขาจะคุย
พี่เก้งจะเป็นคนคุย
เดี๋ยวเล่นเป็นพี่เก้งให้ไหนสมมติว่า
อ่ะพี่เก้งสวัสดีค่ะพี่เก้งไปไหนคะ แหมวันนี้ไม่พูดอะไรนะเจ็บคอเหรอพี่อ่ะพี่ไม่ใช่พี่เก้ง
พอพี่เก้งไม่ตอบพี่เก้งงงไปเลย
พอพี่เก้งเขาเป็นคนมีเมตตาเขาจะใช่ผัดไทยอะไรอันนี้ยังไงเขาจะคุย
ใช่เขาคุย
อยากรู้ว่าโทรศัพท์แม่เนี่ย คือบ้านคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะใช้ตัวหนังสือคือใหญ่มากของเราใหญ่ไหมมีปัญหา
ใหญ่ๆ ของพี่ผัดใหญ่ปะ
ใหญ่เอามาซิยุ่นกับสาวแม่สู้เขาได้ไหมเอามาดูซิ
ไหม
เราเปิดตัวอักษรใหญ่สุดเลยปะ
เออ
เปิดใหญ่
หรอแล้วแต่ถ้าเกิดใหญ่อย่างนี้เราก็ไม่
ของเรานะ
ไม่มีปัญหาสิเรื่องทักใครผิดก็ไม่มีสิ
ทักไลน์ผิดหรอก
เธอตัวใหญ่ก็ผิดมันต้องใส่แว่นใส่ตายาวมัน
ไม่แต่มันจะมีรูปนะพี่ผัด
มาตัวใหญ่มันเกิดมันจะเดาเอาเฉยๆเนี่ยมาเปิดให้
ฮะ มันจะเดาเฉย
เวลาอ่านอาจจะแค่เดาเอาเดาเรื่องได้แต่ถ้าเกิดว่าละเอียดละเอียดก็ไม่ได้
เดายังไงอ่ะแบบคุยกันแล้วหรอไหนดูดิหูใหญ่มาก
เดี๋ยว เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย ใหญ่ไหม
โทษนะอิงเจ็ตปะเนี่ย
อย่างเงี้ยไม่ต้องใส่แว่นเดาได้อานางน่ารักนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานเป็นอะไรต้องใส่แว่นทีเนี้ยมัน
ขนาดใหญ่ขนาดนี้เราก็ต้องใส่แว่นหรอพี่ผัด
ใส่ค่ะ
หรอมันเป็นเพราะอะไรเพราะเราใช้ตาเยอะหรืออะไร
ใส่ คืออย่างนี้ข้อแรกก่อนสายตายาวสายตายาวเนี่ยมันจะเกิดกับคนมีอายุแหละแต่ว่ามันจะมาเร็วมาช้าเกิดจากการใช้งานอย่างผิดผิดมาตลอดนึกออกปะ
อ่ะพี่ผัดใช้ยังไงอ่ะ
ทีนี้หมอบอกว่าพี่อ่ะมีปัญหาคือมันไม่ได้เกี่ยวกับสายตาโดยตรงแต่มันมีปัญหาคือเยื่อบุตาเราเสื่อมโดยที่เราไม่รู้ตัวคือกระจกตาเสื่อมอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะไม่บอกเรามันจะไม่มีเหมือนไข้หวัดโอ๊ยตัวร้อนหรือไม่ใช่
อ่า อ๋อ
มันเกิดจากอะไร
มัน เสื่อมจากอายุ
มันเกิดจากการใช้งานผิดด้วย
ใช้งานผิด
เล่นมือถือด้วยอะไรอย่างนี้ด้วย
เล่นมือถือก็เธอคิดดูพี่อ่ะเล่น TikTok อ่ะอย่างอาบน้ำอาบท่าสัก3 ทุ่มเนี่ยปั๊บเล่น TikTok รู้สึกตัวอีกทีตี 4
หู
หูไม่ต้องหูค่ะเป็นเหมือนกันค่ะ
เล่นอย่างเงี้ย TikTok แล้วก็เช็คไลน์แล้วก็กดไป
เออ
Facebook ดู Pinterest
อ่าโอ้โหเตรียมไว้เลย
แล้วก็ IG เนาะ
แนะนำ Reel อีกอันนึง
นะ
Reel ใน IG สนุกเลย
ไม่หยุดเลยปรากฏว่าอะไรรู้ป่ะ มีวันหนึ่ง หลับแล้วพอตื่นมาเนี่ยเส้นเลือดฝอยในตาแตก
อุ้ย
คือเลือดออกตาแล้วอุ้ยทำยังไงจะไปถ่ายรายการของเวิร์คพอยท์อ่ะ
เฮ้ย
อืม
แล้วทีนี้โอ้โหวันนี้เจอพี่กิ๊กด้วยพี่กิ๊กแซวกูตายแน่เลย
แน่นอน
ก็รีบไปหาหมอเราก็ไม่รู้เป็นอะไรนึกว่าเป็นอะไรแหละหมอบอกคุณผัดไทยคุณผัดไทยโชคดีนะถ้าเลือดมันออกตรงไอ้ข้างหลังตามากกว่านี้ต้องมีการผ่าตัดเล็กแล้วเอาดูดเอาเลือดออกเหตุผลที่เป็นคือจอประสาทตาเสื่อมแล้วพี่ดูเพ่งแล้วมันแห้งมันแห้งนึกกระดาษเนาะกระดาษพอแห้งแห้งตึงๆเจาะมันจะขาดง่าย
เฮ้ย ไปเพ่ง อ๋อ อ๋อ
เช่นเดียวกัน มันสีไปสีมาเส้นเลือดฝอยแตก อันนี้เรื่องที่หนึ่งเกี่ยวกับจอประสาทตาเสื่อมโดยที่มันไม่ได้บอกเรา
อ๋อ
มันไม่มีทรายอะไรบอกเราอยู่แล้วมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆเป็นอันนี้เดือดร้อนเรื่องที่หนึ่งละการงานถูกปะ
อืม
อ่า
ไปทำงานแล้วอุ้ยต้องทำเป็นคนอย่างเงี้ยไปได้
<chuckles>
แบบพยายามปิด
อืม
ไม่เราไม่ เราหยอดตาให้เส้นเลือดมันหดไม่ได้
ไม่หายก็ต้องรอค่ะต้องรอ
ก็คือแดงอย่างนั้น
ให้มันหดให้มันหายเลือดมันจางไปเองเนี้ย
อืม
อันนี้เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่านี่คือจอประสาทตาเสื่อมนะ
อืม
ขับรถอยู่แล้วก็เปิดเพลงพอดีเกิดมาเป็นดาวพรางพราวนภา
พระนภา
แล้วก็ปรากฏว่าดาวมันขึ้นจริงๆดาวมันขึ้นปิ้งปิ้งปิ้งเฮ้ยเป็นไรอะสักพัก
อินเพลงหรือเปล่า
อินเพลงแต่มันขึ้นนะแล้วหรือว่า UFO วะหรืออะไร ในระหว่างที่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากหนูเข้าใจไหมเวลาหนูเล่นคอมแล้วเหมือนหนูปิดคอมพิวเตอร์แล้วหน้าจอมันดำอะ
อ่า เออ
มันเป็นอย่างนั้นมันวิบเฮ้ย
เฮ้ย
แล้วพี่อยู่บนทางด่วน
แล้วขับรถเอง
เลนนอกสุดขับเนาะตัวเองแล้วพี่ก็แบบไม่พี่ต้องไม่ตายแบบนี้แต่ว่าทุกอย่างอะมันกลับมาเร็วคือมันเป็นแป๊บเดียวพี่ผัดก็รีบเอาตัวเองอะเข้าซ้ายสุดแล้วจอดเลยนะแล้วก็ต้องตามอียุ่นมาขับหมอบอกจอประสาทตาเสื่อม
อ่า
อันนี้อีกเรื่องนึง
เฮ้ยมันชัตดาวน์อย่างนี้ไปเลยเหรอ
มันชัดอย่างนี้เลยมันนี่คือขับรถนะดีนะไม่แบบว่าไปเกิด
อ่า
ใช
อุบัติเหตุ
่
อ่า
เรื่องนึงแล้วก็อีกเรื่องนึงคือพอเวลาบทมันจะพร่าเนี่ย ไฟอะไฟแดงไฟเขียวอะไรอย่างเงี้ยบางทีไฟมันซ้อน ไฟอะไรวะการตัดสินใจมันจะแย่คันหลังก็ด่าแป๊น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 
เออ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 
เหมือนเราขับรถแบบเหมือนเขาขับงา
เงิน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 อืม
เออ
อันนี้ก็เรื่องหนึ่งอันนี้จำเป็นมากแล้วแย่ที่สุดตอนนี้ที่พยายามกลับมาดูแลตัวเองเรื่องสายตาเนาะคือพี่มีหลาน
เออ ครับ
นะแล้วพี่ก็คิดว่าวันดีคืนดีเล่นกับหลานสมมติอุ้มอยู่แล้วจับมันพลาดอะ
โอ้
โอ้โห
ไม่ได้เลย
แล้วทำลูกหลานเขาตกหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
เออ
พี่ก็เลยแบบไม่ได้ละคือต้องให้หมอ
เออ กลับมาดูแลตัวเองอย่างจริงจัง
กลับมาดูแลตัวเองอย่างจริงจัง
อ่า
ทีนี้พูดก็คือตัวนี้แหละใช้อยู่เนาะ
ก็คือหมอเราต้องหาแต่ก็คือเราต้องมีตัวช่วยด้วย
หา
คืออย่างนี้
ถูกไหมยังไง
บางคนน่ะถามพี่ผัดว่า Yes Care เนี่ยเป็นสายตาสั้นหายไหมอะไรหายเกี่ยวกับโรคพี่จะบอกว่าเดี๋ยวนะนึกถึงรองเท้าส้นสูงไว้ก่อนหนูตัวเตี้ยหนูใส่รองเท้าเสริมส้นหนูดูสูงถามว่าหนูสูงขึ้นไหมไม่เพราะรองเท้ามันเสริมเช่นเดียวกันเราทานพวกนี้คือเสริม
เออเออ ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ ไม่ ค่ะ โอเค
อืม
ให้ไอ้สิ่งที่มันไม่สมบูรณ์แบบให้มันดีขึ้น
โอเค
อืม
ไม่ใช่รักษา
อ๋อ
โอเ
อย่า
แล้ว
ค
เข้าใจผิด
เขาไปช่วยอะไรอ่ะ
เรากินตัวนี้มันจะช่วยเรื่องรักษาให้จอประสาทตาเราเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีคุณภาพที่ดีแล้วก็
อ๋
อืม
ลดการเสื่อม
อ
ลดการพร่ามัวอะไร
คือชะลอ
ลดการ
อย่างเงี้ยเหรอ
ชะลอไม่ให้เสื่อมวัย
ใช่
ถูกไหมจากการใช้งานของเรา
ชะลอไม่ให้เสื่อมวัยแล้วถ้าเสื่อมแล้วก็ไม่เสื่อมหนักบางคนอ่ะเป็นภูมิแพ้
อ่าฮะ
อ่า
เป็นหวัดเป็นภูมิแพ้แล้วกินยาพวกภูมิแพ้ยาลดน้ำมูกอ่ะนี่
อ๋อใช่ใช่ อ๋อ อ๋อ อ๋อมันก็ทำให้แห้ง
มันทำให้แห้งเพราะว่ามันทำน้ำมูกแห้งน้ำตาก็แห้งไปด้วย
อืม
แล้วเวลาตาแห้งมากๆคุณผู้ฟังคุณผู้ชมต้องจำไว้นะคะถ้าตาเราแห้งเมื่อไหร่ผัดไทยเกิดขึ้นแล้วตาติดเชื้อ
แล้วพี่ผัดเจอ Yes Care ได้ไงอ่ะ
น้องยุ้ย
อ๋อพี่วิจิร
อ่า
ยุ้ยจีรนันท์เราเคยถ่ายละครด้วยกันคือยุ้ยเขาเป็นคนละเอียดแล้วเขาก็แนะนำตัวนี้สำหรับพี่นะแล้วพี่ก็รู้สึกว่า
นันท์ อืม
ถ้าเกิดเราลดเรื่องตาแห้งก่อนสำคัญนะถ้าลดเรื่องตาแห้งลงได้อะปัญหาอื่นๆมันจะค่อยๆช่วยได้ดีขึ้น
ใช่ใช่ แล้วเขามีสารอะไรดูแลตาเรา
อันนี้เรียกว่ามาเลเซียตัวนี้แหละเป็นตัวที่จะดึงสารสกัดต่างๆคืออย่างนี้บางทีสารสกัดมีเยอะนะแต่ร่างกายดูดซึมไปใช้ได้แค่ 10% 20% แต่ตัวนี้ดูดซึมไปใช้ได้เยอะสุด
อืม อ่
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
า
กินแล้วไม่ออกไปเป็นฉี่ทิ้งเข้าไปดูแลเราก่อน
ครับ
อืมถ้าเกินแล้วก็ค่อยขับออก
ประมาณนี้ ถ้าเกินแล้วค่อยขับออก
โปรเป็นยังไงคะ
ปกติในหนึ่งกระปุกเนี่ยคือ 1,600 บาทแต่วันนี้บอกโปรพี่ผัดไทยก็ได้นะก็คือวันนี้จะอยู่ที่499
ค่ะ
บาทเท่านั้น
ฮะ
ถูกไหม
ลดมา
499 เท่านั้นนี่
โห ลดเยอะมาก
3กระปุกนะคะปกติเนี่ย 4,800 บาทแต่
ค่ะ
ครับ
3กระปุกของพี่คือ 1,000 แล้วขออีก90 บาท
เฮ้ยลดลงไปอีกนะ
ก็ลดลงมาอีกยิ่งซื้อเยอะยิ่งลดลง
ลดลงไปอีก ก็ซื้อเยอะดีกว่า
จะไปซื้อที่ไหนจะได้โปรพี่ผัดไทย
เออโปรเนี้ย
ก็ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะหรือไม่ก็สั่งซื้อได้ที่ Yes Care Official หรือไม่ก็
ค่ะ
QR Code แล้วก็มีทุกแพลตฟอร์มเอาบอกเลยตัวนี้ดังมาก
อ่า
ไปตรงไหนก็เจอนะคะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญชอบตรงที่ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยแล้ว
อ่า
ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
ก็เก็บเงินปลายทางด้วย
ครับผมอ่ะลอง
อืม
สั่งกันดู
Yes Care
อ่ะตอนนี้ก็คือว่ามั่นใจและก็กล้าอุ้มหลานไม่มีพลาดแล้ว
ฉันเป็นคุณยายแล้วนะ
อ่า
หลานเท่าไหร่นะพี่ผัด
หลานก็ประมาณขวบกับอีกน่าจะ3 เดือน
น่ารัก
น่ารักหลานน่ารักคุณ
ชื่อน้องอะไรชื่อน้อง
ชื่อน้องยูน
เราจะมีไหมลืมหลานไหมแล้วไปญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ไม่มีหรอก
ไม่ลืมไม่ลืมว่า
แต่ลูกให้เราอุ้มหลานใช่ไหม
ไม่ค่อยค่ะเขาห่วงเขากลัวทำลูกเขาตกมั้ง
ไม่ ลูกบอกว่าไม่ให้พี่ผัดไทยเล่นกับลูกเหมือนที่เล่นกับตัวเองตอนเด็กๆ
คือแม่เขาไม่อยู่เราก็ entertain เนาะก็เล่นแต่อ้าว อ้าวแล้วค่ะ A B C D เล่นก็เล่นไปนะ
เอออ่า
แม่เรียนอังเฮซิจิเฮซิจิเฮซิจิเจมกลับมาเห็นพอดีลูกสาวกลับมาเห็น mom เล่นอะไรอ่ะ mom อย่าเล่นแบบนี้นะมันกระตุ้นเกินไป
ต้องบอกก่อนว่าลูกสาวพี่ผัดเป็นหมอ
เป็นหมอ
เขาบอกว่าเล่นกับเด็กอ่ะ
กระตุ้นยังไง
ให้เล่นธรรมดาอย่ากระตุ้นเกินไปพอตุ้นเด็กมันก็จะต้องกระตุ้นมากมากๆเขาห่วงเรื่องเกี่ยวกับออทิสติกเทียมเขา
อ๋อจะไป
คือกระตุ้นไง
alert อย่างเงี้ยเหรอ
alert แล้วก็เอาแบบชีวิตธรรมชาติจริงๆอย่าไปเวอร์วัง
แต่หนูชอบตรงที่อะไรรู้ป่ะพี่ผัดบอกว่าแต่ฉันเลี้ยงเธอมาอย่างนี้นะ
ไม่ฉันไม่กล้าพูดต่อหน้าฉันขี้ขลาดฉันกลัวพอ
หนูนึกว่าพี่บอก
เปล่าเขาว่าแม่เขาว่าอย่างเงี้ยแม่อย่าเล่นเกินไปนะอย่างงี้อย่างงี้นะโอเคเล่นกันดีๆนะมัมแล้วพอเขาเดินออกไปฉันก็เลี้ยงหล่อนมาอย่างนี้
โอเค
ทำไมไม่กล้าพูดอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแชร์ลิงก์นี้ให้ลูกพี่ผัดไปดู
ฉันเลี้ยงหล่อนมาอย่างนี้ฉันเห็นเธอเป็นอะไรออทิสติกเลย ไม่กล้าต่อหน้าเดี๋ยวเขาไม่ให้เล่นลูกเขาไง
อ๋อ
และเลี้ยงอย่างเงี้ยได้เป็นหมอด้วยเห็นไหม
แล้วพี่ชุดาภาเตือนผาดตอนเนี้ยเขาเป็นกัปตันทีมเราไม่ได้เป็นแล้วอย่าไปยุ่งอย่าไปสั่งเขาต้องเชื่อเขาเขาว่าอะไรต้องเชื่อเขา
ใช่ใช่ใช่
เราก็เลยเชื่อพี่ชุไงตอนนี้เขาเป็นกัปตันบ้านเขาอยู่เนาะอย่าไปยุ่งอย่าไปขับเครื่องแทนเขาแต่เขาเผลอกูก็เล่นอีก
ถูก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 
ยังไงนะเล่นไงนะ
เป็นไงแม่เรียนลิเทลังลิเทลังลิเทลังแม่
แล้ว เรียน แล้วเขาไปญี่ปุ่นกันใช่ไหมแล้วเขาบอกมัมฝากให้มาดูช่วยดูน้องด้วย
เฮ้ย เอาแล้ว
เตรียมอุปกรณ์มาเต็มไปหมดเลยพอแม่มันออกจากบ้านก็บอกหลอกหลาน เริ่มต้นได้ลูก
เหมือนในหนังฝรั่งเลยอ่ะเหมือนในหนังฝรั่งเลยอ่ะ
เริ่มต้นได้ลูก แล้วไอ้หลานฉันนะมันก็แสนรู้นะแม่มันอยู่มันก็เฉยๆพอแล้วตามมันอยู่กับฉันเนี่ย เหมือนแบบดู
แล้วเชื่อไหมจะรักยายมากๆ
ยาย entertain ไง
เพราะว่ายายอ่ะเพราะตอนอยู่กับแม่ฉันไม่ได้เป็นแบบนี้ ฉันจะเก็บกดพอยายมาปุ๊บเขาจะมีซิกส่งกันเดี๋ยวค่อยดูนะจะมีซิกส่งกัน แม่ไปปุ๊บไป tag team ตีมือกับยาย
แล้วแม่นางนะคือห้องที่นางอยู่อ่ะมันจะออกมาแล้วมีบันไดจะลงแม่นางก็กลัวเนาะ
ใช่ต้องมีอะไรกัน
ต้องมีนางก็ไปทำคอกมากั้นพอแม่ไม่อยู่กูนึกในใจไม่ได้ระวังอย่างเงี้ยวันหนึ่งตกไปพอแม่ไม่อยู่กูบอกมานี่มาแม่ยายอุ้ยนะมาฝึกลงบันไดกัน <laughs> ลงบันได
ยังเดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้ฉันก็บอกซิทดาวนั่งแล้วค่อยๆลงอย่างนี้เอาตูดลงเอา
อ๋อเอาตูดไถ
อ๋อ
ตูดไถลงแล้วนางก็หล่นแต่ฉันคอยจับหัวทิ่มหัวตำเนาะหล่น
แต่ไม่มีนกไม่มีนกมาแล้วไป
ไม่ มีหล่น
อันนั้นแมว
แต่เรื่องนี้อย่าไปเล่าให้เจฟังนะแล้วก็
เดี๋ยวนะ
ไม่มีใครเล่าเลยไม่มีใครเล่าเราเล่าออกอากาศมีกล้อง3ตัว
เขาไม่ได้ดู แล้วก็ตกรอบแรกตกแล้วก็พาขึ้นตกแต่ว่าตก
ตกเท่าไหร่กี่ขั้น
ไม่ฉันอยู่ตกหัวทิ่มอยู่กับฉันนี่แหละแล้วก็ขึ้นก็พานค่อยๆไต่ขึ้นเหมือนคานเธอรู้ไหมเดี๋ยวนี้ขึ้นลงบันไดเก่งมาก
อ๋อตกแล้วแบบประคอง
แม่มันก็เลยทำไมลงบันไดได้วะ อุตส่าห์ปิดแล้ว
แต่ฉันก็ไปบอกเขาทีหลังฉันบอกว่ามัมฝึกให้เรียบร้อยแล้วนะไม่ต้องกลัวน้องตกบันไดแล้ว
ทำไมถึงลง แต่ว่าอันนี้ถูกต้องนะเพราะว่าอย่างบางทีอ่ะ
บัวแต่กลัวน่ะ
ใช่คือเช่นว่ายน้ำที่เขาเอาเด็กๆไปว่ายเนี่ยเขาไม่ได้ว่ายอะไรนะว่ายเพื่อเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดคือสามารถพยุงตัวเอง
อืม อืม
ได้สามารถหาที่เกาะได้
ได้
เวลาที่เด็กเผลอตกน้ำไปอย่างเงี้ยเขาจะได้แบบเอาชีวิตรอดได้
กั้นหายใจได้
สัญชาตญาณเขาจะได้แบบรู้ว่าเขาจะต้องทำอะไร
ใช่ ถูกต้องคือไม่งั้นเขาจะแบบปุ๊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 บสำลัก
ถูก
อันนี้ม้ามทำถูกแล้ว
ทำถูกแล้วใช่ไหม
ทำถูกแล้ว
แล้วบันไดนางอ่ะมันมีไฟดวงเล็กๆอ่ะไฟดาวไลท์เล็กๆอยู่ตรงบันไดมันอย่างเงี้ยนางก็จะเอามือเข้าไปฉันก็บอก
เออ
no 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 แล้วก็บอกไล่ตาสอนนางเนาะไล่ตาปรากฏว่าพอตอนรอบหลังๆที่มานะนางนั่งเสร็จมันบอกฉันไล่ตาไล่ตาสอนกูนะสอนกูนะ มันกลัวแต่กลัวไง
เนี่ย ไฟอยู่นี่ ไฟอยู่นี่
แล้วฉันแกล้งจะเอามือเข้าไปในรูไฟฉันจะไปเงี้ยเข้าได้ไหมเข้าได้ไหมมันบอก no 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 กลายเป็นมันระวังฉันบรรลุไหมบรรลุอ่ะเขารู้
บรรลุ สิ่งที่สอนสำเร็จแล้ว
แต่ว่าอันเนี้ยไอ้พวกมุมอย่างเงี้ยฉันจะบอก นี่นะ
เล่าก่อนแล้วค่อยขำสิคนอื่นจะได้ฟังด้วย
บอกว่าเนี่ยมุมอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
เออ
ระวังนะจะลุกจะนั่งระวังนะดูนะแล้วกูก็โขกให้มันลุก แล้วกูโขกแรงไปเลยกูเจ็บเจ็บแล้วมันก็นั่งมอง แล้วถ้ารู้ไม่เกิดอะไรขึ้นมันขยับเข้าไปดูแล้วมันเอาหัวโขก มันทำตามฉันเรียกพี่เนี่ยแม่มันอยู่ไหนยายรู้นะว่าลูกมันเอาหัวโขกมุมบันไดตามฉันทุกอย่างเลยอะเธอ
เขารักนะ รัก
แล้วคอยดูดีติด
นี่คือรักนี่คือเชื่อนี่คือเชื่อ
แล้วติดเลยแหละตัวคือโตขึ้นอาจจะสนิท
แต่สนิทแต่บางอย่างฉันก็รับผิดว่าฉันทำไม่ถูกอย่างลูกฉันไม่อยู่ไปญี่ปุ่นใช่ไหมฉันก็ไปจ้างครูฉันคิดมาหมดแล้วว่าไม่อยู่7
เช่น
วันจะให้เล่นกะโหลกกะลาอย่างนี้ไม่ได้ฉันก็จ้างครูที่เป็นครูสอนเด็กเบบีมา
อ่า
ที่การ์ดเหรอ
การ์ดแล้วก็ต่างๆอ่ะเกมต่างๆสำหรับฝึกเด็กอ่ะฉันก็จะได้ก๊อปปี้จากครูด้วยว่าเล่นยังไง
อ่า อ่าได้ไง
เสร็จแล้วปรากฏว่านัดครู10 โมงจะมาแกก็รอครูแล้วก็เตรียมเด็กอ่ะกินข้าวอะไรให้เรียบร้อยไม่งอแงเนาะอะไรเงี้ยแล้วเจโทรมาแม่เป็นไงบ้างอ๋อไม่เป็นอะไรนี่ครูกำลังจะมาครูอะไร ครูก็นัดจะเอามาให้น้องยูเล่นนะลูกแบบหลักการดีแต่แม่ต้องบอกเจก่อนว่าจะเอาใครเข้าบ้าน แล้วฉันก็รีบโทรฟ้องพี่ชูพี่ชูมันว่าหนูอ่ะพี่ชู
แล้วยังไงเขาให้เหตุผลว่าอะไรอีก
เขาก็บอกว่าคือแม่จะโปรแกรมอะไรอ่ะต้องบอกแจ้งเขาไม่ใช่แบบจะทำแบบโดยอำเภอใจหรืออะไรอย่างนี้คือก็ไมู่ได้ว่า
บอกเขาก่อน ห เจ๊
ว่าที่แม่ทำอ่ะไม่ดีแต่ต้อง
ไม่ดี บอกก่อนเพราะว่าบ้านเขาก็จริง
บอกก่อน บ้าน โปรแกรมของเขาต้องรู้ว่าใครเข้าออกบ้านแล้วคือเราก็รู้เลยว่า พอลูกโตแล้วอย่าไปยุ่งไงเขาจะมีวิธีของเขาแล้วบ้านนางอ่ะเป็นประตู
เออก็จริง อ๋อ
auto door ใช่ป่ะมันจะตืดๆอ่ะประตูปิดแล้วประตูปิดแล้ว
อ่า
แล้วทีนี้ฉันไม่รู้
ทำไม
ลูกหลานหลับหมดแล้วปกติฉันอยู่คอนโดเนาะฉันเข้าออกตอนไหนก็ได้
อ่า
ฉันก็ออกไปหาส้มตำกินรอบดึกเที่ยงคืนครึ่งฉันก็ออกไปประตูมันก็ร้องแต๊แต๊แต๊ฉันก็คิดว่าเดี๋ยวมันคงดับมันก็ร้องไอ้เจอยู่เมืองนอกฮัลโหลโทรมามัมประตูบ้านเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรเหรอแล้วก็แบบเป็นอะไรเหรอ มัมออกไปนอกบ้านเหรอ คือไม่กล้ารับว่าออกจากบ้านเที่ยงคืน คืออะไรเหรอ มัมมา report มาว่าประตูถูกเปิดมัมไปดูซิแบบเจกังวลเรื่องโจรขโมยแบบ
อ่ะ
อ๋อไม่ต้องกังวลหรอกแม่ออกไปข้างนอกเอง
แล้วลืมปิดประตูเหรอ
ก็มันดูด
แต่เราต้องถ่ายทุกครั้งนี่
ก็กูออกไปแป๊บเดียว นางวิวาทมันมีอาหารกินทั้งคืนน่ะออกทั้งคืนน่ะ
โอ๊ย
แล้วก็พี่ชูบอกว่าผัดไทยเมื่อไหร่จะย้ายมาอยู่บ้านนี้พี่ชูเป็นคนสร้างนะหลังสร้างให้เขา
อ๋อเหรอคะ
ฉันนึกในใจไม่มีวันกูไม่ไป
เอาจริงนะ
ไม่เอา
จริง
วีรกรรมเรื่องเล่าของนางเยอะมาก มาอีกได้ไหมครั้งหน้า
ได้
มาอีก
มาอีกตาใสเลยนะ
มาอัปเดตหน่อยว่า
มาอัปเดตหน่อยว่าแบบ
เป็นยังไงบ้าง
ต่อเนื่องไปอีกแล้วอ่ะ
สำหรับแฟนรายการแฟนผัดไทยนะเราจะตาใสไปด้วยกันนะคะ
สุขภาพตาดีไปด้วยกันเนาะเอาวันนี้ขอบคุณพี่ผัดไทย
ขอบคุณครับสนุกมากๆเลย
ฝากติดตาม
ฝากติดตามรายการด้วย
ช่อง YouTube นะคะช่องชื่อว่าเอาเลยเหอะ
เอาเลยเหอะโอเค
นี่อยากดูรายการที่ทำกระหลาดนะลองดูกระหลาด ชื่อรายการว่าแม่มันไม่อยู่ ลองทำดิ
ชื่อนี้ไม่ค่อยเล้าใจแม่มึงเอาตาย หมายถึงกูตายนะ
เอาฝากรายการ
ก็สำหรับรายการเราคุณก็ต้องติดตามเช่นเดียวกันฝากกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้าเจอกัน EP หน้าบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถามว่า ถามว่า